มีความซับซ้อนมากนะครับซึ่งอาจารย์สามารถที่จะเรียนรู้ได้อย่างไม่จำกัดนะครับ ที่ดอยอินทนนท์ขณะนี้เนี่ยเรามีศูนย์นะฮะสารสนเทศและฝึกอบรมทางดาราศาสตร์เพราะฉะนั้นถ้าทางโรงเรียนนะครับมีความประสงค์ที่จะไป จัดค่ายไปดูงานที่เชียงใหม่นะครับอาจารย์ก็สามารถที่ไปใช้ ศูนย์บริการสารสนเทศและฝึกอบรมทางดาราศาสตร์อันนี้อยู่ที่กม.31 ที่ดอยอินทนนท์นะฮะก็เป็นตรงนี้ก็จะเป็นสำนักงานอุทยานนะครับก็จะมีสำนักงานของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์อันนี้เพิ่งสร้างเสร็จเลยนะครับเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็คงจะใช้เป็นศูนย์สำหรับควบคุมกล้องดูดาวนะครับที่ดอยอินทนนท์นะครับกล้องดูดาวนี่ไม่จำเป็นที่จะต้องกล้องดูดาวขนาดใหญ่เราจะไม่ไปโยกกล้องโยกไม่ไหวนะฮะเราจะควบคุมโดยระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นศูนย์ที่เก็บข้อมูล นะครับจากกล้องดูดาวทั้งหมดเลยแล้วก็จะเก็บข้อมูลจาก กล้องดูดาวต่างๆทั่วโลกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นศูนย์ข้อมูลใหญ่เลยแล้วก็ เป็นศูนย์จัดฝึกอบรมทางด้านดาราศาสตร์ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์มีกิจกรรมทางภาคเหนือนะครับอาจารย์ก็ไปใช้สถานที่นี้ได้ ถ้าเป็นกิจกรรมทางภาคใต้ก็คงจะเป็นที่โรงเรียนหรือที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนะฮะสงขลาได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ น่าสนใจมากเลยนะครับ น่าจะทำให้วงการดาราศาสตร์เนี่ย สามารถที่จะ ใช้เพื่อที่จะพัฒนาเด็กได้อย่าง ชัดเจนแล้วครูบาอาจารย์ไม่ต้องกังวลอีกแล้วนะฮะว่าจะไม่มีสื่อจะไม่รู้จะไปปรึกษาใครนะฮะอันนี้มีที่ปรึกษาให้นะครับแล้วก็อาจารย์จะได้เอาความรู้เนี่ยมาถ่ายทอดให้เด็กได้อย่างเต็มที่เพราะฉะนั้น อันนี้ผมทราบเพราะว่าอันนี้มันเป็นปัญหาของครูอาจารย์หลายๆที่เลยบางทีโรงเรียนบอกมอบหมายอาจารย์สอนนะ โลกดาราศาสตร์อวกาศเอาแล้วสิทำยังไงเข้าไปในเน็ตโอ้ไม่รู้จะเริ่มต้นกันตรงไหนเลยนะฮะ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมเข้าใจนะฮะอาจารย์หลายท่านก็มาปรับทุกข์ให้ฟังนะฮะเราก็พยายามนะฮะที่จะทำอย่างไรนะครับเพื่อที่จะอาจารย์มีความเข้าใจเพราะว่าวิชาดาราศาสตร์ผมเข้าใจว่าตอนนี้ถ้าอาจารย์เรียนที่ราชภัฏนะฮะมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยก็มีสอนนะฮะวิชาดาราศาสตร์นะฮะแต่ หลายๆคนเลยไม่เคยเรียนมาก่อนแล้วจำเป็นต้องสอนเนี่ยก็จะมีปัญหานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะเข้ามาฝึกอบรมอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็พยายามที่จะสร้างสื่ออะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ต่อไปนะฮะ ใน บนโลกของเราเนี่ยกล้องดูดาวขนาด 2.4 เมตรเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นกล้องดูดาวขนาดมาตรฐานปกตินะฮะ หลายๆที่อย่างที่ฮาวายอย่างเงี้ยนะฮะ ที่ยอดเขาโมนาเคียที่ฮาวายมีกล้องดูดาวเกตนะฮะอันนี้เส้นผ่านศูนย์กลาง 10 เมตรนะ ใหญ่กว่าของเราที่กำลังจะสร้างอีก 4 เท่านะฮะและเป็นกล้องดูดาวคู่ซะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกล้องดูดาวขนาด 10 เมตรนี่ก็ใหญ่มากนะครับนะฮะอยู่ที่ฮาวายนะฮะอันนี้เป็นภาพที่ถ่ายจาก ระดับระยะความสูงนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยดูเล็กๆจริงๆแล้วขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของกระจกเนี่ย10 เมตรชื่อกล้องดูดาวเคกนะฮะอยู่ที่ฮาวายนะครับ มีโครงการใหญ่เลยนะครับเป็นโครงการ ของศตวรรษที่ 20 ต่อกับ 21 เลยก็คือสร้างกล้องดูดาวยักษ์นะฮะเมื่อกี้ใหญ่นะฮะตอนนี้ยักษ์ นะฮะชื่อแมกเจลแลนนะฮะเฟอร์ดินานด์แมกเจลแลนอาจารย์ก็คงทราบนะคนที่ เดินทาง รอบโลกกันนะครับนะฮะแมกเจลแลนนะฮะเพราะฉะนั้นเขาเลยตั้งกล้องโทรทัศน์นี้ว่ากล้องแมกเจลแลนกล้องแมกเจลแลนเนี่ยเป็นกล้องขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 25 เมตร นะเส้นผ่านศูนย์กลาง 25 เมตรนะครับ แต่ว่าการสร้างกระจก 25 เมตรเนี่ยโอ้โหยากมากเลยเขาก็ใช้เป็นกระจกรวมๆกันหลายๆกระจกนะฮะเอามาต่อกันนะฮะเป็นกระจกแต่ละชิ้นเนี่ยขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 8.4 เมตร นะฮะเอามาวางต่อๆกันนะทั้งหมดมีกระจกอยู่ 7 กระจกด้วยกันนะฮะเพื่อที่จะใช้รับแสงก็เป็นกล้องขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 25 เมตรนะฮะแล้วก็ใช้ระบบทาง อิเล็กทรอนิกส์เพื่อที่จะทำให้ภาพเนี่ยคมชัดเพราะฉะนั้นอีกหน่อยภาพอันนี้เนี่ยกับภาพที่ได้จากกล้องโทรทัศน์อวกาศอาจจะไม่ค่อยต่างกันมากนะอีกหน่อยอาจจะไม่ต้องส่งโทรทัศน์กล้องโทรทัศน์ขึ้นไปในอวกาศนะฮะเพราะว่ากล้อง มีขนาดใหญ่ขึ้นแต่ว่าอุปสรรคที่สำคัญเลยนะในเรื่องของการดูดาวก็คือสภาพบรรยากาศถึงว่าไม่มีเมฆนะครับแต่บรรยากาศที่ห่อหุ้มโลกของเราเนี่ยทำให้แสงดาวนี้ลดลงไปเยอะเลยเพราะฉะนั้นกล้องดูดาวที่อยู่ในอวกาศแม้จะเป็นมีกล้องขนาดเล็กนะฮะบางทีประสิทธิภาพนี้จะสูงกว่ากล้องดูดาวขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บนพื้นโลกซะอีกเพราะฉะนั้นระดับความสูงของกล้องเนี่ยที่ตั้งเนี่ยกล้องก็ถึงต้องตั้งบนภูเขานะฮะเพราะว่าไอ้สภาพบรรยากาศเนี่ยมันจะต่างกันนะฮะทัศนวิสัยจะต่างกันนะมวลของอากาศจะต่างกันซึ่งตรงนี้จะเป็นอุปสรรคมากพศนะฮะพศ 2015 นะฮะหลายท่านอาจจะเกษียณไปแล้วไม่เป็นไร ให้เด็กๆเขาศึกษาต่อไปนะฮะก็ 2015 นะครับ ที่ประเทศชิลีนะ แหล่งที่เป็นหอดูดาวขนาดใหญ่เนี่ยนะฮะจะต้องเป็น พื้นที่ที่มีความสูงมากๆนะครับอย่างเช่นบนภูเขาบนอะไรต่างๆพวกนี้ที่ที่เหมาะสมอย่างเช่นแอฟริกาใต้ อเมริกาใต้ นะฮะพวกนี้จะมีภูเขาสูงๆแล้วก็มีพื้นที่ที่ ค่อนข้างที่จะมีทัศนวิสัยที่ดีมีพื้นที่กว้างมากเลยเพราะฉะนั้นกล้องดูดาวขนาดยักษ์ นะฮะจะไปอยู่แถวแถวอเมริกาใต้แอฟริกาใต้เยอะมากเลยนะครับอันนี้คือกล้อง แมกเจลแลนยักษ์ซึ่งเป็นโครงการที่จะเกิดขึ้นในอนาคตใกล้ๆนี้นะครับเพราะฉะนั้นกล้องดูดาวต่อไปนี้ ขนาดจะใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับขนาดจะใหญ่มาก แต่เราสามารถที่จะรับข้อมูลจากกล้องดูดาวขนาดใหญ่นั้นได้นะครับผ่านเครือข่ายนะครับนะฮะดังนั้นต่อไป เขาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะพวกเราก็จะไม่มีปัญหาอะไรที่จะรับภาพจากตรงนี้นะฮะ นอกจากคลื่นที่ตาเรามองเห็นนะฮะในอวกาศนี่ยังปล่อยคลื่นที่ตาเรามองไม่เห็นอีกเยอะแยะมากเลยนะครับนะอีกเยอะแยะมากเลยนะครับ อย่างเช่นคลื่นวิทยุปล่อยมาจากอวกาศเยอะเลยนะฮะตอนแรกนี่ตอนสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สองนี่เขานึกว่ามนุษย์ต่างดาวนะฮะที่ส่งคลื่นวิทยุมาได้นะฮะเพราะว่าตอนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมีการรับคลื่นวิทยุเยอะเลยเพราะว่าต้องการ เป็น ตรวจสอบนะคลื่นที่ จากเครื่องบินนะโจมตีอะไรต่างๆพวกนี้พอหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองไม่ได้ใช้ กล้องก็ชี้อยู่เฉยๆนะฮะปรากฏว่ารับสัญญาณจากอวกาศได้ทีแรกนึกว่ามนุษย์ต่างดาวนะครับปรากฏว่า จากการศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยนะฮะทางด้านดาราศาสตร์เนี่ยวัตถุท้องฟ้าเนี่ยปล่อยคลื่นวิทยุออกมาได้เยอะเลยนอกจากคลื่นวิทยุแล้วนะยังปล่อยรังสีอื่นๆมาด้วยอีกนะแม้กระทั่งดวงอาทิตย์ของเรานะฮะไม่ใช่ว่าแสงที่เราเห็นอย่างเดียวนะรังสี X ก็ปล่อยออกมาได้นะรังสีอุลตราไวโอเลตพวกเราก็คงทราบนะดวงอาทิตย์มีแสงอุลตราไวโอเลตปล่อยเข้ามาได้นะเพราะฉะนั้นนอกจากที่ตาเราเห็นแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะของกล้องโทรทัศน์วิทยุอันนี้ที่ประเทศออสเตรเลียนะที่เป็นจานเดี่ยวๆเนี่ยเส้นผ่านศูนย์กลาง76เมตรนะ จานเนี่ยนะ76เมตร แต่โครงการสำหรับศตวรรษที่21นะฮะอีกไม่ อาจจะประมาณอีก10ปีข้างหน้าเราจะมี กล้องที่เขาเรียกว่า Square Kilometer Array ก็คือ ตารางกิโลเมตร เอากล้องเล็กๆเนี่ยมาต่อกันนะฮะกล้องขนาด กี่เมตรเนี่ยเล็กๆมาต่อกันให้ได้1ตารางกิโลเมตรแล้วเป็นตาขนาดใหญ่เพื่อที่จะวัดขึ้นไปบนท้องฟ้านะฮะอันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ทางด้านดาราศาสตร์วิทยุในอนาคตนะครับที่เขาเรียกว่า Square Kilometer Array นะฮะอันนี้กำลัง ประเทศต่างๆกำลัง เสนอว่าควรจะไปตั้งที่ประเทศฉันแต่ประเทศไทยตั้งไม่ได้นะฮะประเทศไทยตั้งไม่ได้อย่างเช่นจีนก็เสนอนะออสเตรเลียก็บอกฉันมีพื้นที่ทะเลทรายทั้งนั้นเลยนะไปตั้งได้เลยนะครับแอฟริกานะครับก็เสนอบอกว่าไปตั้งที่แอฟริกาน่าจะดีนะอเมริกาใต้ก็เสนอนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาพื้นที่ว่าจะไปตั้งที่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นกล้องดูดาวเนี่ยนอกจากในประเทศไทยของเราแล้วเนี่ยในต่างประเทศยังมีเยอะแยะมากเลยนะครับนะ แล้วก็ที่อยู่ในอวกาศก็เยอะอย่างเช่นกล้องจันทรานะครับกล้องจันทราเนี่ยเป็นกล้องโทรทัศน์อวกาศนะครับ ที่ไปวัดรังสี X รังสีแกมมา รังสี X รังสีแกมมานี่เป็นรังสีเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับที่มีพลังงานสูง นะแกมมานี่ยิ่งพลังงานสูงกว่ารังสี X ใหญ่เลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครโดนรังสีแกมมานี่อันตรายมากๆเลยนะครับรังสี X นี่ก็อันตรายเวลาเราไปเอ็กซเรย์นะเขาจะใช้เวลาสั้นมากเลยเพราะว่ารังสีพวกนี้มันสามารถที่จะทำลายเนื้อเยื่อนะของคนได้นะครับแม้กระทั่งรังสี UV เนี่ยไปโดนมากๆก็เป็นมะเร็งผิวหนังอะไรต่างๆพวกนี้นะครับรังสี UV นะครับรังสี X รังสีแกมมานี่เป็นพวกรังสีที่มีพลังงานสูง แสงนี่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะพลังงานต่ำถ้าเป็นพวกไมโครเวฟนะครับคลื่นวิทยุพวกนั้นจะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีพลังงานต่ำหรือเป็นรังสีที่มีพลังงานต่ำนะฮะเพราะฉะนั้น ในอวกาศนี่ถ้าปราศจากสิ่งที่